มาขอโทษ
ขอโทษที่บอกเอ่อทำแบบนั้นออกไปใช่ไหมที่มาวันนี้เนี่ยมาขอโทษผมนะครับ น้องหญิงเนี่ย อยู่กับคุณพ่อในเมืองนะ ถ้าน้องหญิงอยากจะมาเที่ยวหาผมแล้วก็เอวาเนี่ยก็มาเที่ยวได้ เธอไม่ต้องร้อง น้องหญิงเนี่ยก็ร้องไห้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆน้องหญิงเนี่ยมาหาผมนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยมาหาผมทำไมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมได้ขึ้นไปหาน้องหญิงนะก็จะ ไปบอกความจริงกับน้องหญิงนะว่า ก็คือผมจะไม่ไปยุ่งกับน้องหญิงแล้วนะครับ นะแต่ว่ามีอยู่ ลุงคนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยชื่ออะไรนะครับ ผมถามชื่อเขานะครับ ลุงเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรผมเลยนะ ไม่รู้ว่า น้องหญิงเนี่ยจะรู้จักหรือเปล่านะครับ ก็ผมเจอลุงแกเนี่ยอยู่ในป่า นะครับ ผมเพิ่งเจอนะเพราะว่าเส้นทางนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเดินผ่านตลอดนะครับ ตอนเวลาผมไปหาน้องหญิงนะ ก็แปลกมากวันนี้เนี่ยเจอเฉยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยคือใครกันแน่นะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยก็ผมให้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าน้องหญิงเนี่ยมาวันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเปล่านะ ก็ทุกคน ลุงคนนั้นเนี่ยบอกว่า ห้ามให้ผมเนี่ยเลิกกับน้องหญิงเด็ดขาด นะครับ แต่ว่าผมก็จะลองคุยกับน้องหญิงดูก่อน นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยนะว่าน้องหญิงเนี่ยก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะ น้องหญิงเนี่ยก็ดีกับผมมาก นะครับ นะน้องหญิงดีกับผมมากเลยนะ ไม่เคยแบบ ยังไงทุกคน ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ ก็น้องหญิงเนี่ยดีกับผมมากเลยนะ ก็ที่น้องหญิงบอกเลิกผม ก็เพราะว่าน้องหญิงเนี่ยลองใจผมอันนี้ ลองใจผมหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็จะลองถามดูนะว่าน้องหญิงเนี่ยยังรู้สึก ดีกับผมอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะถามว่าผมเนี่ยยังรักน้องหญิงไหม ก็ยังรักนะครับ แต่ว่า ก็คนเสียใจนะครับพี่ๆนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย เย็นมากแล้วด้วยนะ จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็เธอกินข้าวยัง น้องหญิงนะกินเรียบร้อยนะ น้องหญิงนั่งอยู่ตรงเปลนะครับพี่ๆ ก็ลองคุยกับเขาดูนะครับ ก็น้องหญิงเนี่ยก็ไม่ได้ ก็คือแบบ ไม่ใช่ว่าเป็น คนไม่ดีนะ น้องหญิงนะเป็นคนดีมากเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ไม่รู้ว่า สำหรับพี่ เอฟ ซี เนี่ยจะคิดกันยังไงนะครับ คนเราเนี่ย คิดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผม นะแต่ความคิดผมเนี่ยน้องหญิงดีมาก นะครับ ก็แต่ว่าผม จะให้น้องหญิงเนี่ยอยู่กับคุณพ่อนะครับ อยู่ดูแลคุณพ่อในเมืองนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็จะอยู่บ้านผมนะ ก็พอเวลาจะมาเที่ยวหากันอย่างนี้เนี่ยมาได้นะครับ นะก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งคุยกับน้องหญิงเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยที่น้องหญิงมาเนี่ยมีเรื่องจะคุยอะไรกับผมเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้โกรธอะไรน้องหญิงนะ แต่ว่าในใจผมเนี่ยก็เสียใจอยู่นะครับนะก็เป็นความรู้สึกแบบเสียใจนะครับผม ก็ชายคนนั้นเนี่ยก็เป็นพี่ชายของเขาจริงๆนะผมก็ได้ถามคุณพ่อไว้เรียบร้อยนะครับ แต่สำหรับ พี เอฟ ซี เนี่ยไม่รู้ว่าจะเชื่อกันหรือเปล่านะครับ ก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะ ผมเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อเชื่อใจเต็มร้อยนะครับนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องถามน้องสาวเพื่อนติวอีกนะครับ ไม่ใช่ดิน้องสาวน้องสาวของน้องหญิงนะครับพี่ๆก็เมื่อกี้ขออภัยนะผมพูดผิดนะครับ ก็พูดออกมาแบบไม่ทันคิดนะครับ ก็เป็นน้องสาวน้องหญิงผมจะลองถามดู ก็ผมเนี่ยติดต่อเพื่อนติวเนี่ยไม่ค่อยได้เลยนะ เนื่องจาก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะก็นั่นแหละทุกคนลองจะถามดูนะว่ามีพี่ชายจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยติดต่อได้นะ ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนติวก็ไม่ค่อยได้มาหาผมนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่หมู่บ้านค่อนข้างที่จะไกลกันเลยนะครับ อืม ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปนั่งคุยกับน้องหญิงเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าผมจะเลิกไหมก็ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็จะอาจจะไม่เลิก แต่ว่าอาจจะแยกกันอยู่นะครับ น้องหญิงก็อยู่ในเมืองของเขานะครับ ส่วนผมเนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวรีบเข้าไปคุยเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยตกดินแล้วก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับ โอเคไปทุกคนเข้าไปนั่งคุยกันเลยดีกว่าครับผมนี่นะครับพี่ๆก็ผมจะเข้าไปคุยนะครับเป็นไงบ้างเธอสบายดีไหมวันนี้ที่เธอมามีเรื่องอะไรจะคุยกับเราหรือเปล่า
ขอโทษ
มาขอโทษใช่ไหมก็ขอโทษที่บอกเอ่อทำแบบนั้นออกไปใช่ไหมแล้วหน้าเนี่ยไปโดนอะไรมา
อ๋อ
หาสมุนไพรใช่ไหม แล้วพี่ชายเธออะ
อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อใช่ไหม ก็พี่ๆวันนี้เนี่ยก็น้องหญิงเนี่ยที่มาวันนี้เนี่ยมาขอโทษผมนะครับ ที่ อ่าพูดแบบนั้นออกไป แล้วทำไมต้องพูดแบบนั้นน่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
มีเหตุผลอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจนะ
อืมมันหลายเรื่องอยู่แหละ เรื่องนั้นเนี่ย ก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า เดี๋ยวผมก็มีอะไรจะมาบอกด้วย ก็คือน้องหญิงเนี่ย อยู่กับคุณพ่อในเมืองนะ ส่วนผมก็จะอยู่ที่บ้าน ถ้าน้องหญิงอยากจะมาเที่ยวหาผมแล้วก็เอวาเนี่ยก็มาเที่ยวได้ นะจริงๆผมก็ไม่ได้โกรธนะ แต่ว่าผมก็เสียใจที่น้องหญิงเนี่ย พูดแบบนั้นออกไป อืม น้องหญิงเข้าใจนะ ก็ถ้าน้องหญิงอยากจะมาเที่ยวหาน้องเอวาหรือว่ามาเที่ยวที่บ้านผมเนี่ย มาเที่ยวได้ ถ้าผม อ่า หรือว่าอยากจะไปหาน้องหญิงก็จะไปได้ไหม
ไปได้
แบบไปเที่ยว อ่า แบบไปเยี่ยมคุณพ่ออย่างเงี้ย ก็เรื่องที่เกิดขึ้นมาอย่างนี้ไม่เอ่อ เรื่องที่เกิดขึ้นมาเนี่ย น้องหญิงไม่ได้โกหกผมใช่ไหม ก็วันนั้นเนี่ยผมก็ได้เข้าไปถามคุณพ่อแล้วแหละ คุณพ่อก็ได้บอกความจริงผมแล้ว ว่ามีลูกชายจริงๆ แต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องถามน้องสาวอีก ต้องถามน้องสาวของ ของน้องหญิงอีกว่ามีพี่ชายจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ติดต่อเพื่อนติวเนี่ยไม่ค่อยได้เลย แล้วทำไมวันนี้เนี่ยมาเย็นจังเลย
เพิ่งว่าง
เนี่ยก็ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย
เราเพิ่งว่าง
อืม ก็ถ้าน้องหญิงจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ แล้วรู้จักลุงคนนั้นไหมวันนี้เนี่ย ที่แรกก็ผมจะขึ้นไปหา น้องหญิงนั่นแหละ แต่ว่าเจอลุงคนหนึ่งบอกว่าอย่าเพิ่งไป ก็เลยผมก็ไม่ได้ไปเลย ถ้า ลุงเขาเนี่ยก็ได้บอกนะ ถ้า น้องหญิงรักเราจริงอ่ะ เดี๋ยวน้องหญิงก็ต้องมาหา แล้วน้องหญิงรักเราไหม อืม ก็ถ้าน้องหญิงอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะ แต่ว่า น้องหญิงอาจจะต้องอยู่ ในเมืองของน้องหญิง อยู่กับคุณพ่อ นะ อยู่กับคุณพ่อในเมือง ที่มาวันนี้ก็มาขอโทษใช่ไหม ก็ผมก็ไม่ได้โกรธน้องหญิงหรอก แต่ว่าก็เสียใจ ทุกคนผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงนะครับ ก็ไป ก็บอกอย่างที่ผม บอกนั่นแหละ ถ้าน้องหญิงอยากจะมาเที่ยวหาผมหรือว่า มาเที่ยวหาเอวาก็มาได้ ผมก็ไม่ได้โกรธนะ ก็แต่ว่าให้น้องหญิงเนี่ย อยู่กับคุณพ่อ ใน ในในเมืองนะครับ นะ ก็แยกกันอยู่ แต่ถ้าถามว่าผมยังรักน้องหญิงไหมผมก็รักนะครับ ก็เราอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ตั้งนานแล้วนะครับผม ถ้าเธออยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะ แล้วนี่กินอะไรยัง สรุปกินหรือยังไม่กิน กินแล้วใช่ไหมอืม กินข้าวไหม ก็เดี๋ยวน้องหญิงก็กลับ
เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมืด
อืม ก็น้องหญิงก็อย่าคิดมาก เข้าใจไหม อย่าคิดมาก อย่าอย่าคิดมากนะ เราจะทำอะไรก็คิด เข้าใจไหม ก็พี่พี เอฟ ซี อาจจะเจอหน้าน้องหญิงไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่า ใกล้มืดแล้วนะครับพระอาทิตย์เนี่ยตกดินแล้วนะ ก็น้องหญิงเนี่ยขึ้นมามาหาผมรอบนี้นะคือแบบเย็นมากเลยนะครับ น้องหญิงเข้าใจผมนะ ก็ น้องหญิงก็อยู่ในเมืองของน้องหญิง อืม ถ้าใช่เดี๋ยวมันก็กลับมาเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับพี่ๆครับ อืม น้องหญิงสบายดีใช่ไหม แล้วพี่ชายสบายดีป่ะ
ค่ะสบายดีค่ะ
สบายดี แล้วคุณพ่อดีขึ้นยัง
สวัสดีค่ะ
ถ้าผมอยากจะขึ้นไปก็เดี๋ยวผมขึ้นไปหา ถ้าไม่อยากจะมาก็มาได้
แต่เรารู้สึกผิดจริงๆนะ
อืม ไม่เป็นไร เราก็ไม่โกรธหรอก ว่าเราเสียใจอยู่ อืมเรื่องนั่นแหละ ก็พี่ๆผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เมื่อบางหนึ่งรอบมา ทำไม่ถึงไม่นอก นะครับ อืม พี่ๆก็คือแบบ ผมพูดแบบนั้นที่น้องหญิงเนี่ยร้องไห้เลยนะ ก็นั่นแหละเราก็ต่างคนต่างอยู่นะ แต่แบบอยากจะมาเที่ยวหากันอย่างนี้เนี่ยก็มาเที่ยวได้ เธอไม่ต้องร้อง น้องหญิงเนี่ยก็ร้องไห้นะครับ ไม่ต้องร้องนะ ทุกคนผมก็จะร้องตามนะครับ ก็นั่นแหละ อันนี้เธอจะกลับยัง ไม่เป็นไรไม่ต้องร้อง ก็น้องหญิงมาขอโทษนะครับพี่ๆ ก็น้องหญิงรู้สึกผิดนะที่พูดแบบนั้นไป ก็แค่ก็คือยังไงอะ น้องหญิงอาจจะลองใจ แต่ว่า ทุกคนผมไม่รู้จะพูดไงละ พูดแบบ พูดวนไปวนมาไง ผมก็พูดไม่ถูกแล้วนะครับ อืม แล้วอันนี้ เธอจะกลับยัง โอ้ยทุกคน อันนี้เธอจะกลับยัง เดี๋ยวเธอจะกลับเองใช่ไหมเราต้องไปส่งไหม เราต้องไปส่งใช่ไหม ก็พี่ๆเดี๋ยวน้องหญิงน่าจะกลับแล้วนะก็ นั่นแหละ นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมก็เมื่อวานนี้ผมก็ได้กวาดแล้วนะครับแต่ว่ามัน ใบไม้ร่วงบ่อยมากทุกคนเพราะว่าดูแห้งแล้งละ โอเคไปเธอเดี๋ยวเราไปส่งครึ่งทางถ้าถ้าเธออยากจะมาเที่ยวหาก็มาได้เข้าใจไหมเราก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอก แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราต้อง ห่างกันสักพักแหละสักพักใหญ่ๆเลยนะ ไป อาจารย์ทุกคนผมก็แอบสงสารน้องหญิงอยู่นะก็เมื่อกี้ร้องไห้แบบ นี่ทุกคนพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ ถ้าเธออยากจะมาเที่ยวหาเราก็มาได้นะ เราต้องใจแข็งไว้นะครับทุกคน โอ้ทุกคนน้องหญิงร้องไห้ผมก็ สงสารนะ แต่ก็ เราก็ต้องแบบ ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนอะพี่ๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ ใบไม้อาจจะรกตาหน่อยทุกคนก็ต้องขอไปนะก็กวาดทุกวันอะแต่ว่าใบไม้ก็ร่วงตลอดเลย เฮ้ยทุกคน น้องหญิงนะก็กลับไปแล้วนะ ก็เมื่อกี้เราก็ได้นั่งคุยนะครับพี่ๆนะ โอเคทุกคนก็วันนี้เราก็ได้คุยกับน้องหญิงเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยนะแต่ว่าน้องหญิงเนี่ย ร้องไห้ด้วยนะครับพี่ๆที่ผมพูดว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า นะครับก็คือให้น้องหญิงเนี่ยอยู่ใน เมืองของเขานะครับส่วนผมเนี่ยก็จะอยู่ ที่บ้านของผมนะครับแล้วก็ผมก็ได้บอกไว้ว่า ถ้าน้องหญิงอยากจะ มาเที่ยวหาผมแล้วก็หรือว่ามาเที่ยวหาเอวาเนี่ยผมก็ให้มานะครับ นะก็ผมก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ อืมเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ ผมกับน้องหญิงเนี่ยคบหากันเนี่ยได้ โอ้ทุกคนหลายเดือนอยู่นะครับ นะก็พี่ๆก็ลองกลับไปย้อนดู ดูคลิปย้อนหลังนะครับ นะก็คบหากับน้องหญิงเนี่ยได้หลายเดือน อยู่นะครับ ก็ อืมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ นะครับก็ผมก็สงสารน้องหญิงนะน้องหญิงเนี่ยก็ ร้องไห้นะที่ผมพูดไปร้องไห้ไปนะครับ นะก็โอเคนะครับพี่ๆก็ผม ก็จะขอปิดคลิปนะผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับก็ขอคุณหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ พี เอฟ ซี ครับเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยก็ได้โทรหาเพื่อนติวนะแล้วก็ได้ถาม ได้คุยกับน้องสาวของน้องหญิงด้วยนะครับก็คือ น้องหญิงเนี่ยมีพี่ชายจริงๆด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้เจอนานละ นะก็ น้องสาวน้องหญิงเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับที่ผมโทรไปบอก นะครับเมื่อกี้ผมโทรติด นะครับ โหพี่ๆก็แสดงว่า น้องหญิงเนี่ยไม่ได้โกหกผมนะครับ ก็วันนั้นที่ผมเจอแบบนั้นเนี่ยอาจจะ น้องหญิงอาจจะแบบพาพี่ชายออกมาเดินเล่นข้างนอกก็ได้นะครับพี่ๆนะแต่ว่า น้องหญิงเนี่ยมีพี่ชายจริงๆแต่ว่าผู้พี่ชายเนี่ยพูดไม่ได้นะครับพูดไม่ได้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมก็หายตัวไปตั้งนานเพิ่งกลับมานะครับพี่ๆนะ ก็ ก็คือผมโล่งใจแล้วทุกคนก็น้องหญิงไม่ได้โกหกผมจริงๆนะครับ นะก็อย่าเพิ่งด่าน้องหญิงนะครับพี่ๆนะโอเคครับทุกคนก็ผมก็มาเล่าให้ประมาณนี้นะครับน้องหญิงเนี่ยมีพี่ชายจริงๆนะครับผม โอเคครับทุกคน